เม็ดแรกนะครับ เปิดที่หน้าปากกระโปรงคุณเอ็ม พ่วง ขอกราบสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับที่น่ารักทุกๆคนกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Fanta TH นะครับ โอเค อยู่กันในเกม r e City นะครับเซิร์ฟ rebirth วันนี้นะครับ มาเปิดแคปนะครับ อี พี สองนะครับ เปิดแคป อี พี สองนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ ผมของ คุณเอ็มนะครับไหนขอเสียงคุณเอ็มหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับคุณเอ็มนะครับผู้สนับสนุนนะครับ นี่นะครับผมคุณเอ็มอยู่ขับเดอะซีเคทนะครับ จี เอส ซี นะครับ ก็เขาสนับสนุนมาสิบเม็ดนะครับ ก็ สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทครับ ก็เป็นเงินในก็ สามสิบเอ็ด เอ็ม ถ้าน้อยกว่า สามสิบเอ็ด ก็ขาดทุน
อัพตอนนี้นะครับราคาตอนนี้นะครับ
ใช่ เอ็ม ตอนนี้ก็ rate สองจุดเจ็ดถึงสาม สิบสามอ่ะ สิบสามถึงสิบสองอ่ะ ได้อยู่อ่ะครับ ก็ ขอบคุณมากครับคุณเอ็มครั้งนี้ครับ ก็ ผมไปทำให้เต็มที่ <laughs> เม็ดแรกกันเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เม็ดแรกนะครับ เปิดที่หน้าปากกระโปรงคุณเอ็ม พ่วง มา เครื่องนะครับ
ก่อนไหมต้องเคาะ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 
อันนี้ เคาะเคาะอ่าเจ้าของบอกขอเคาะเคาะ เคาะเคาะเคาะอะไรอ่ะนี่เหรอ
เคาะไปเถอะ
เคาะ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 
เคาะเคาะคีย์บอร์ดนะครับ
เคาะคีย์บอร์ดแล้ว เปิด เฮ้ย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 
ไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือ
ไม่ มันก็โอเคนะโอเคนะแต่ห้าแสนเองอะกล่องตอนนี้เขาเรียกว่ากล่องการแตกอืม โอเคโอเคแต่พวก ตกแต่งไม่มาเลยอะดิ
ใช่
<laughs> หวอหวออันนี้มันก็มีแบบว่าเงินสองร้อย เอ็ม นะครับแล้วก็แบบหลักๆก็หวอครับหวอทีเค
โอเค
อืม ของที่สาม ไป หัวเฮ้ยล้อทองเอ็ม
เอาทองสวยนะสวยนะ มีราคาด้วย
ตอนที่ผม <laughs> เฮ้ย เอ็ม หนึ่งด้วยได้ เอ็ม หนึ่งด้วยเอาดิเอาดิ มา
ใช่คุ้มคุ้มเกลือนะไม่เกลือ
มากับมากับดวงมากับดวงนะเนี่ยเนี่ยเอาว่ะ เอาดีครับเม็ดที่สี่นะครับ สองร้อย เอ็ม สองร้อย เอ็ม มาเฮ้สอง เอ็ม มาเฮ้ สอง เอ็ม มาเฮ้สอง เอ็ม มาเฮ้ ปึ๊บ
มา
ตีบวก ตีบวกสองอันให้ผมตีบวกเลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้นะ แต่เจ๊งเหมือนคลิปที่แล้วไม่ได้นะ อี พี สองนะ แคปแคปดีกว่าเดิมด้วยเนี่ย อ๋อทำไมบอกล้อ
ไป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 เปิดเม็ดอื่น
นี่เลย เอาวะ ขอเหอะขอเหอะ บอกทีเคมาให้เพื่อนผมหน่อย บอกทีเค พี่ หนึ่งล้าน ไม่ทำไมโอ้โหฟิล์มอะไรอะฟิล์มเน่าอ่ะ โอ้ย อายใจเย็นเด้อลูก สี่ร้อยบาทเด้อลูก
ตาใหญ่ตาใหญ่มาจอดทางบงเนี่ย ใกล้ๆเอาดวงหน่อย
มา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 นี่ครับพี่ใหญ่ผมครับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ดวงดี
<laughs>
นี่ เม็ดที่ห้าไม่ใช่สิเม็ดที่หกเลยครึ่งทางนะลูก สามเอ็มเองนะ เคาะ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  วอทีเค มาดิ อะไรอ่ะ
ทีมอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย โอ้โหมันมีจริงไหมเนี่ยเงินสองร้อยเอ็มเนี่ยฮะ อยากเห็นนะเนี่ย
เปิดให้เขาดูเปิดให้เขาดู
ให้ดูนะครับใครที่อยากเปิดครับ ลองดูได้นะครับผมเม็ดหนึ่งก็สี่สิบสองบาท ลูกที่เจ็ด พีเค ออกมา พี่โอ้โหเฮ้ยทำไมมันได้แต่ห้าแสนห้า คุ้มไหมเนี่ย ไม่เป็นไรสามลูกดอกมาลูกท้าย ขอให้เพื่อนผมด้วยให้เพื่อนผมใส่หน่อย นี่เปิดตรงหวอเลยเปิดหวอไว้ นี่เห็นหวอไหม เห็นหวอไหมเนี่ยเห็นหวอไหม ไปที่แปด มาดิโอ้โห เดียว
เกลือเกลือ
เกลือนะครับแต่วันนี้อีกสองนาทีสุดท้าย ถือว่า คลิปนี้นะครับ จะเจ๊งหรือจะ
มันจะตามทุนยังไงสามสิบกว่าเอ็ม
รวย ก็คลิปนี้แหละตามทุนดิวอทีเคไง
อ๋อ
ไปเราที่เก้า
รางวัลเท่าไหร่สองสองร้อยเอ็มเนาะรางวัลใหญ่
มา ปีมาอะไรเนี่ยเออได้ โอ้โหล้อทองดีกว่าใส่ล้อทองล้อทองคำ มา ลูกท้ายละ ลูกท้ายละให้เพื่อนผมหน่อย จริงทั้งวันไม่ได้นะ ฮึบ เคาะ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  เปิดไป เพียงเฮ้ย
หยุด
โอ้จันเอ็ม ถือว่าคลิปนี้นะครับ เจ๊งครับ เจ๊งเยอะด้วยครับโอ้โหก็ตีไป เจ็ด เอ็ม แปด เก้า สิบ เอ็ม ได้อยู่ครับก็ขาดทุน ยี่สิบ เอ็ม คลิปนี้นะครับผมก็ ขอบคุณเพื่อนนะครับคุณเอ็มนะครับที่ไว้วางใจในการเปิดครั้งนี้ เค็มคุณเอมเป็นไงรู้สึกไงครับ เอาให้นิ่งเลยตอนนี้นิ่งเลย เจ้าของเจ้าของ รู้สึกเค็มไหมจานเอ็มเค็มไหมกินเกลือเลย โอ้มันต้องมีแก้มือเดี๋ยวผมจัดแน่ อี พี สามเจอกัน กาดหน้า อี พี สามเจอผมแน่ โอเคนะครับ <coughs> โอเคครับผมมาต่อกันเลยครับผม กับ เมื่อกี้นี้ครับการเปิดแคปสิบ เจ๊งครับวันนี้นะครับคุณเอ็มก็จัด นกให้อีกสามกล่องครับ กับการเลื่อนเวลสี่สิบห้านะครับเขาก็แจกสามกล่อง โอเคครับคุณเอ็ม ขอเสียงหน่อยครับคุณเอ็ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สามกล่องนะครับ หวังอะไรไหมครับผมหวังล้อไหมครับ
ก็
เฮ้ยพี่พี่ไปดู
ต้องการล้อแล้วครับคุณต้า
ดูราคาในตลาดก่อนพี่ว่าอะไรมันราคาเท่าไหร่
อ่ะโอเคครับผมไปดูราคาตลาดนะครับว่า
พาพาทัวร์พาทัวร์ก่อน
ว่าเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวไปทัวร์ทัวร์กัน
เอาเอสเอสเดียวพอ
อ่าเฮดอันเดียวพอเลย
อ่ะวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่บอกก่อน
โอ้ ณ
เก้า เอ็ม เก้า เอ็ม
ณวันนี้นะครับผมวันที่เจ็ดเดือนแปดนะครับผมสองพันยี่สิบสองนะครับ ลายนะครับอยู่ที่ สาม เอ็ม นะครับ
โอ้โห
ก็กล่องนึงเดี๋ยวผมดูกล่องลาย สาม เอ็ม ฟิล์ม สามจุดหก นะครับ ใบทะเบียน หก เอ็ม ห้า ล้อน่าจะประมาณ ยี่สิบสอง เอ็ม ครับ ตอนนี้บวกห้าแล้วก็หัว เก้าจุดสาม นะครับ ก็ต้องล้อกับต้องล้อกับหัวถึงจะคุ้มครับ
ดูทรงเหมือนล้อจะขาดตลาดหรือเปล่า
เดี๋ยวผม
ราคากล่องเท่าไหร่ราคากล่อง
ราคากล่องนะครับเดี๋ยวผมราคากล่องเดี๋ยวผมดูให้นะครับราคากล่องเท่าไหร่
อ่าถ้าเราขายกล่องเราจะได้อยู่ที่
ประมาณสิบได้ไหม
ไม่มีขายอ่ะกล่องไม่มีขายครับ
โอ้กล่องไม่มีขายด้วย
เฮ้ย
จริง
ประมาณเอาพี่งั้นประมาณเอา
กล่องผมเห็นล่าสุด แปด เอ็ม อะครับ
อ่าถ้าเราขายสามกล่องมันจะเท่าไหร่นะพี่
ก็ตีเป็นสิบ เอ็ม เนี่ยเพราะว่าผมก็เห็นล่าสุดก็สิบนะ
สิบ เอ็ม อ๋อตีไป สิบ เอ็ม ล่าสุด สิบ เอ็ม ก็ สามสิบ เอ็ม นะครับก็ ถ้าล้อมาวงนึงก็ก็โอเคครับ โอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลยครับ กับกล่องแรกครับ
มันหมานนะครับมันหมาน
มันหมานนะครับเจ้าของบอกมันหมานนะครับ จัดไปแล้วครับจังหวะนี้
ไอ้ อุ้ยได้อยู่
ผมได้ป้ายทะเบียนนะครับก็โอเคโอเค
อุ้ย
ถือว่าโอเคหกสิบห้าก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็รอบนี้
เยี่ยมครับ
เอาวะ
ขับใครวะเนี่ยขับใครวะเนี่ยจอดสวยจังเลยรถแต่ละคันโห
พี เอส ซี นะครับผมใครอยากเข้าครับมาได้นะครับผมประจำฟรีสิบแปดนะครับเซิร์ฟสิบแปด
ยินดีต้อนรับครับ
โอเคนะครับผมไปกล่องที่สองกันเลยนะครับ ไปไกลเลย เอานะครับกล่องที่สองนะครับเขย่าก่อนนะครับเขย่าก่อนชนมุมโป๊ะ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 
โอ้โห
ไป เฮ้ยฟิล์มโอ้โห
โอ้ย
เอาแล้วโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ฟิล์มเนาะ โอ้โห สิบ เอ็ม ว่ะสองอย่างสิบ เอ็ม แล้ว ถ้าได้ล้อมานี่เท่าทุนนะ
<laughs> เท่าทุนเท่าทุนเท่าทุน
อ่า
ได้กำไรอยู่ได้กำไรอยู่
เออได้ล้อมาได้กำไรประมาณ สองสาม เอ็ม ได้ครับ
ทำไม
เอาครับของท้ายครับวนก่อนรอบนึง วนก่อนรอบนึงนะครับ เอายังจะเต็ม
ลุยเลยเพื่อนลุยเลยเพื่อน
อยู่ในรูแอบในรูไปแอบในรูไว้ ปิดปิดปิด
<laughs>
ฮุบ หัวโอ้โห
โอ้ย
ครบสูตร
โอ้โหครบเซตเลย
ครบสูตร โอ้โห โอเคครับผม จารีบอกว่าไม่เข็ดครับ เจ๊งเหมือนเดิมนะครับแต่ก็เป็นเป็นกล่องกล่องเงินเวลสี่สิบห้านะครับก็ จะถามว่าเจ๊งไหมก็เจ๊งครับถ้าซื้อมาเปิดเองครับ โอเคครับผมคลิป
นะครับฝากฝากอันนี้ด้วยต้าฝากฝากบอกเพื่อคุณไม่รู้ที่เวลสี่สิบห้าจะได้อะไรบ้างอะครับ
อ่า
ก็เวลสี่สิบห้าก็จะมีได้ก็จะถ้าเวลสี่สิบห้า
เออ
up แล้วจะได้ใบอะไรนะใบจิวเวลรี่เหรอ
อ๋อใบจิวเวลรี่สิบใบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ตังเออเป็นเงิน
ได้
M ก็ หกจุดห้า M ครับผมแล้วก็กล่องนกเขียวสามกล่องนะครับ
อ๋อโอเคครับผมถ้าใครอยากเวลสี่ห้าก็ได้เปิดกล่องแน่นอนสี่ห้าได้เปิดกล่องแน่นอน สามกล่อง แต่ตอนนี้ก็ เจ๊งไปตามระเบียบของผม เพื่อนก็ขามไปตามระเบียบ
ทั้งแคปทั้งแคปทั้งกล่องเลย
เออทั้งแขกทั้งกล่องเลยครับไม่ไหวไม่ไหวนี่นะครับคุณเดมคนนี้นะครับคุณเดม นี่นะครับคุณเดม สี่ห้า ปีกสนิมนี่ เป็นไงล่ะ โอเคนะผมครับใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ